การสร้างความมั่นคงแข็งแกร่งให้สยามประเทศ คือพระราชกรณียกิจหลักที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญมากเป็นลำดับต้นๆดังจะเห็นได้จากการจัดสรรงบประมาณของประเทศ ซึ่งหนึ่งในสี่ส่วนนั้นได้นำไปใช้ในกิจการทหารและเสริมสร้างยุทธศาสตร์เพื่อการป้องกันประเทศอันประกอบด้วยการปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยการสร้างบูรณภาพแห่งดินแดนตลอดจนส่งเสริมบทบาทหน้าที่ของพลเมืองให้มีส่วนร่วมป้องกันประเทศ บันทึกประวัติศาสตร์ชาติสยามกับเรื่องราวตลอด สิบห้า ปีในสมัยแห่งรอยต่อสู่การเปลี่ยนแปลงเมื่อหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมา สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ร่วมกับ สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย เสนอ มหาธีรราชเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ในศตวรรษที่ สิบเก้า แนวความคิดในการแสวงหาเมืองขึ้นของประเทศมหาอำนาจตะวันตกได้แผ่ขยายมายังภูมิภาคเอเชีย รวมทั้งประเทศสยาม ซึ่งถูกลุกรานจากฝรั่งเศส และนำมาซึ่งการเสียดินแดนในเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง หลังจากวิกฤตการณ์ในครั้งนั้น ทัศนะและมุมมองทางด้านการทหารของสยามก็ได้เปลี่ยนไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักดีว่า หนทางเดียวที่จะนำพาประเทศให้รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก นั่นก็คือการปฏิรูปกองทัพสยาม ให้มีความเข้มแข็งและมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิม
วิกฤตการณ์รัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบสองเป็นบทเรียนสำคัญที่รัฐบาลสยามตระหนักดีว่าต้องปฏิรูปกองทัพให้แข็งแกร่งและทันสมัยเร่งพัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพทางการทหารทัดเทียมในระดับสากล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงส่งพระราชโอรสและเจ้านายไปศึกษาต่อในยุโรปส่วนใหญ่ได้เข้าศึกษาวิชาการทหารในประเทศต่างๆเช่นอังกฤษเยอรมนีรัสเซียและเดนมาร์ก เมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ในฐานะพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารจากประเทศตะวันตกพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงปรับปรุงกิจการของกองทัพสยามให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นตามแบบอย่างที่ได้ทรงศึกษาเล่าเรียนมา หลังเสด็จขึ้นครองราชย์ไม่ถึงหนึ่งเดือนพระราชกรณียกิจลำดับแรกๆคือการจัดระเบียบและปรับปรุงโครงสร้างหน่วยงานในกองทัพใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทและความเปลี่ยนแปลงโดยประกาศตั้งกระทรวงทหารเรือเป็นหน่วยงานใหม่แยกออกจากกระทรวงกลาโหมเพื่อพัฒนากิจการทหารเรือให้มั่นคงก้าวหน้ายิ่งขึ้นและนับเป็นครั้งแรกที่กิจการทหารบกและทหารเรือของสยามได้แยกสายงานและตั้งเป็นหน่วยงานระดับกระทรวงอย่างชัดเจน ครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมหลวงนครสวรรค์วรพินิต ทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือเป็นพระองค์แรก และมีพระเจ้าพี่ยาเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเป็นที่ปรึกษาราชการกองทัพเรือ ส่วนกิจการทหารบกพระเจ้าพี่ยาเธอพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงกลาโหม กิจการทหารบกได้มีการปรับเปลี่ยนกำลังพลให้มีความทันสมัยมากขึ้นโดยมีการแบ่งกระจายกำลังพลออกเป็นสิบกองพล เป็นครั้งแรกที่กองทัพสยามได้จัดกองกำลังทหารครอบคลุมทุกพื้นที่ในราชอาณาจักร
ส่วนพระราชบัญญัติเกณฑ์ทหารที่ได้มีการประกาศใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เป็นกฎหมายที่พระองค์ทรงจัดทำขึ้นตั้งแต่เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชและได้ทยอยประกาศใช้เรื่อยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าและสามารถบังคับใช้ครบทุกพื้นที่ในรัชสมัยของพระองค์ ซึ่งพระราชบัญญัติเกณฑ์ทหารนับเป็นกฎหมายสำคัญที่สอดคล้องกับพระราชบัญญัติทาสรัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ที่ตราออกมาในช่วงเวลาเดียวกันโดยมีผลให้ไพร่ทาสทุกคนเป็นอิสระและยังผลให้ชายไทยทุกคนสามารถเป็นทหารรับใช้ชาติเฉกเช่นอนารยประเทศ นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพิจารณาให้มีการปรับปรุงกฎหมายอีกหลายฉบับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทหารเพราะเดิมทีในสมัยรัชกาลที่ห้ามีเพียงพระธรรมนูญศาลทหารบกและธรรมนูญศาลทหารเรือตราเป็นพระราชบัญญัติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพื่อลงโทษทหารที่กระทำความผิด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพิจารณาเห็นว่าถ้าทหารทำความผิดควรให้มีโทษหนักยิ่งกว่าพลเรือนเพราะทหารเป็นผู้มีอาวุธอยู่ในมือจึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายให้เคร่งครัดยิ่งกว่าพลเรือน ด้วยเหตุนี้พระเจ้าพี่ยาเธอพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชจึงทรงปรึกษากับมงซิเออร์ปาดูที่ปรึกษากฎหมายและได้ร่วมกันร่างกฎหมายออกมาคือพระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาทหารรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสามสิบโดยชี้ให้เห็นว่าสิทธิและหน้าที่ของทหารและพลเรือนนั้นแตกต่างกัน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจัดตั้งสภาป้องกันพระราชอาณาจักรขึ้นโดยมีพระราชประสงค์ให้ภารกิจด้านการทหารและการป้องกันประเทศเป็นไปอย่างละเอียดรอบคอบและมีประสิทธิภาพทำให้เกิดการประสานที่ดีขึ้นโดยปัจจุบันสภานี้ได้พัฒนามาเป็นสภาความมั่นคงแห่งชาติ
หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ได้เพียงสองเดือน ในช่วงเวลานั้นมีนักบินลูกครึ่งเชื้อสายเบลเยียมฝรั่งเศสชื่อชาญวานเดนบอน ขอนำเครื่องบินแบบอังรีฟามังลำนี้มาจัดแสดงการบินในสยาม สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเสนาธิการทหารบกและพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินเจรทหารช่าง เสด็จมาทอดพระเนตรการแสดงบินและทรงทดลองขึ้นประทับโดยสารเครื่องบินของนายชาญแวนเดอร์บอนด้วย
หลังจากที่ชาฟานเดนบอร์นมาแสดงแล้วเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้คนไทยหลายๆคนได้ขึ้นบินกับเขา ก็มี คนไทยและนายทหารหลายท่านเช่นเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถนะซึ่งเป็นเสนาธิการฐานบกก็ได้ขึ้นบินกับฟันเดนบอร์นด้วยกับกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินก็ได้ขึ้นบินด้วย กับ การที่ได้ขึ้นบินเนี่ยเราก็เกิดความคิดว่า เครื่องบินนะเหมาะที่จะนำมาใช้ในการลาดตระเวนหาข่าวให้กับทหารบก ประกอบกับ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงกลาโหมเนี่ยท่านก็ได้เสด็จไปดูกิจการทหารในทวีปยุโรปแล้วก็พบว่าในทวีปยุโรปเนี่ยได้มีการนำเครื่องบินมาใช้ในกิจการทหารในหลายๆประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นถือว่าก้าวหน้ามากเป็นลำดับต้นๆของโลก
ต่อมาเมื่อพระเจ้าพี่ยาเธอพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดชกรมหลวงนครชัยศรีสุรเดชเสด็จเยือนยุโรปเพื่อทอดพระเนตรกิจการทหารและทรงทราบข่าวว่าฝรั่งเศสกำลังเร่งเสริมสร้างแสนยานุภาพทางการบินของกองทัพ เพราะเวลานั้นหลายประเทศในยุโรปต่างก็มีกองกำลังทางอากาศแล้ว ดังนั้น เมื่อเสด็จกลับถึงพระนคร ก็ทรงนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและได้ทรงปรึกษากับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถเสนาธิการทหารบกถึงความจำเป็นที่สยามจะมีกองกำลังทางอากาศเฉกเช่นหลายประเทศในยุโรป
พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คัดเลือกผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมไปศึกษาวิชาการบินที่ฝรั่งเศสมีนายทหารสามนายที่ได้รับคัดเลือกคือนายพันตรีหลวงศักดิ์ศัลยาวุธสุนีสุวรรณประทีป นายร้อยเอกหลวงอาวุธสิกขิกรหลงสินสุข และนายร้อยโททิพย์เกตุทัศน์ นายทหารทั้งสามนายใช้ความวิริยะอุตสาหะในการเรียนภาษาฝรั่งเศสอย่างเร่งด่วนหลังจากนั้นก็เริ่มฝึกการบินอย่างจริงจังและใช้เวลาเรียนการบินจนสามารถสำเร็จการศึกษาวิชาการบินในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีตามข้อบังคับของโรงเรียนการบินที่ฝรั่งเศส จากนั้นรัฐบาลสยามสั่งซื้อเครื่องบินแบบเบรเก้ปีกสองชั้นสามเครื่องและเครื่องบินแบบนีเออร์ปอปีกชั้นเดียวสี่เครื่องนอกจากนี้เจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่มอภัยวงศ์ได้ร่วมบริจาคเงินสมทบซื้อเครื่องบินแบบเบรเก้อีกหนึ่งเครื่องรวมทั้งหมดแปดเครื่อง ส่วนนายทหารนักบินทั้งสามนายเมื่อสำเร็จวิชาการบินกลับมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพลอากาศโทพระยาเฉลิมอากาศ นาวาอากาศเอกพระยาเวหาสยานศิลปสิทธิ์ และนาวาอากาศเอกพระยาทยานพิฆาต และในปัจจุบันกองทัพอากาศยังยกย่องให้ทั้งสามท่านเป็นบุพการีทหารอากาศด้วย
เมื่อกองทัพ Siam มีความพร้อมในระดับหนึ่งทางด้านกำลังพลและเครื่องบินอันเป็นยุทโธปกรณ์ กระทรวงกลาโหมจึงได้จัดตั้งแผนกการบินขึ้นเป็นแผนกหนึ่งของกองทัพบก โดยใช้พื้นที่ส่วนหนึ่งของสนามราชกรีฑาสโมสรเป็นที่ทำการและจัดเก็บเครื่องบิน เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมกิจการการบิน และมีโอกาสได้ทอดพระเนตรการบิน ทรงบันทึกเหตุการณ์ครั้งนั้นไว้ว่า